ครับอยู่กับช่องภูผา Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ภูผาจะมาทำแกงเขียวหวานไก่ครับ อย่างแรกใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับให้หมดขวดไปเลย นะครับ ให้หมดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยพริกนะครับ พริกพริกพริก นะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะครับ คนคนคนได้ทับอี จืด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  คนให้มันแตกมันนะครับไอ้ก้อนพริกเนี่ย หลังจากกะทิแตกมันแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่ไก่นะครับจ้าจ้าจ้าใส่ไปเลยใส่ไปเลยตุ้มตุ้ม จ้าดึง ใส่ไปดึงใส่ไปดึงดึง ดึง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  ไม่หมดนะครับอีกตัว ดึง มาแล้วนะครับ หลังจาก มันเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปนะครับ เราก็ จะให้ไก่มันเดือดนะครับเพราะอันนี้มันเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่มะเขือนะครับที่บ้านภูผาปลูกเองนะครับใส่ลงไป ใส่เลย จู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  ต่อไปก็ คนนะครับคนคนคน คนคนคน ต่อไปก็เติม ด้วย พริก อันที่มันยาวๆนะครับแบบนี้ เรียกว่าพริกอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลย พอคนสุกแล้วเราก็จะรอให้มะเขือ มันสุกนะครับ หลังจากมะเขือสุกแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา นะครับ แล้วก็เติมด้วยใบมะกรูดนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่โหระพานะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ให้หมดเลยครับ ก็คนนะครับ คน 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 รอเข้าไฟแล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วเราก็ไปรอชิมกันนะครับ นี่ดูสิ น่ากินมากเลย ดู ภูผาเสร็จแล้วล่ะครับ แกงไก่ขนมจีนนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ น่ากินมากเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลองมาดูสิว่าคลิปหน้าภูผาจะมาทำอะไรกินอีก นี่ครับ บ๊ายบาย